เรื่องแรกกันเลยนะฮะเรื่องของคุณหนิงปณิตา
ใช่ครับ
นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเรื่องของคุณหนิงนี่หลายคนตามกันมานี่เป็นอาทิตย์แล้วนะ
น่าจะมากกว่าด้วยซ้ำเออ
มากกว่าด้วยซ้ำ นะฮะหลังจากที่คุณหนิงเนี่ยนะฮะเขาออกมาเคลียร์เรื่องของมือที่สามของเขาเพราะว่ามันมีเพจข่าวบางเพจเนี่ยจำได้ไหมที่เรามานำเสนอที่เขาเอารูปคุณจินนะฮะสามีสามีได้ไหมอดีตสามี
ดี เอออ่ะ
เจ็บเหมือนกันนะคำนี้นะฮะ
เขาหย่าแล้วใช่ไหมล่ะ
เอารูปคุณจินก็แม่เปียบอกอย่าแล้วว่าเออ
เดี๋ยวอ่ะโอเค
นะครับสื่อหลายสื่อเขาก็บอกกันนะฮะที่เอารูปของคุณจินนะฮะยืนโอบนะผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคนนั้นเนี่ยคือหลานนะครับ
อืม
เห็นไหมฮะหลังจากที่มีเพจเขาเอาไปลงมีรูปคุณจินโอบผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ไปลงแล้วก็คุณหนิงเนี่ยเขากลัวคนที่จะเข้าใจผิดไงเขาก็เลยร่ายยาวเนี่ยคุณบ๊อบเนี่ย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 
นี่ไง ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเพื่อนส่งข่าวด้านล่างนี่แล้วก็เป็นเป็นนิ้วชี้เนี่ยเออ
ใช่
ขออนุญาตใช้พื้นที่ชี้แจงนะคะ
อืม
รูปบนทางขวามือคือหลานสาวที่สนิทที่สุดของหนิงค่ะมีการนำรูปหลานสาวหนิงมาลงจริงๆมีรูปอีกเยอะเลยที่สามารถนำมาลงได้นะคะหนิงเกรงว่าจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดกันค่ะว่ารูปนี้คือคู่กรณีของหนิง
เออ อ่า อืม อืม
หลานหนิงกำลังเป็นวัยรุ่นและอยู่ในวัยเรียนที่ต้องยอมรับว่าสังคมทุกวันนี้กำลังเสพโซเชียลอย่างหนักมากหลานและครอบครัวหลานซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของหนิงไม่ควรจะต้องมาเกี่ยวโดนกระทบเรื่องนี้
อืม อ่าประมาณนี้นะฮะแล้วก็ประมาณว่าเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยคือรูปร่างรูปร่างก็คือเป็นภาพของเอ่อคุณจินกับผู้หญิงคนหนึ่ง
นี่ ประมาณนี้ อ่าคู่กรณีนั่นแหละ
นะครับอัน อันนี้แม่หนิงเนี่ยเขาไม่ได้เบลอหน้านะ
ลงเลย
แต่ทางทีมข่าวบันเทิงช่องแปดของเราเบลอหน้านะฮะ
อืม
นะครับเพื่อ ความปลอดภัยของพวกเรา
ใช่ <laughs> เขาบอกเขาจะฟ้องเขาบอกเขาจะฟ้อง
เพื่อความปลอดภัยของพวกเรา เออ
อืม
นะครับผมอ่ะแม่หนิงก็เปิดหน้าไปเลยจากนั้นชาวเน็ตเป็นยังไงคุณบ๊อบ
ชาวเน็ตก็เข้าไปถล่มทลายไงจริงๆอะเมื่อวานเนี่ยจากถ้าจากเรื่องนี้มันคืออย่างนี้ครับแม่หนิงอ่ะก็คือพอเกิดเรื่องนี้ใช่ไหมหลายคนก็อยากถามแม่หนิงทำไมแม่หนิงเอามาลงเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม อ่า อืม
แม่หนิงก็ไปพูดในรายการหนึ่งนั่นแหละเออแม่หนิงก็ไปบอกว่าเนี่ยก็อย่างที่แม่หนิงบอกเนี่ยได้รับรูปนี้กันจริงๆรูปเนี้ยแม่หนิงไม่ได้รับเองไงมีเพื่อนที่สำคัญเป็นเพื่อนของอีกต่างโรงเรียนอ่ะส่งมาให้
อืม อืม คือใช่ใช่คือต้องบอกว่าเนี่ยชาวเน็ตและเพจอื่นน่ะเอาข้อมูลของคนที่เป็นมือที่สามเนี่ย
อืม อ่า
ไปเปิดไงโดยเฉพาะอะไรรู้ไหมฮะ
ใช่
อีกี้ขยี้ข่าวที่อยู่ในเพจข่าวบันเทิงช่องแปดตอนเนี้ย
อีกกี้ขยี้ข่าว
เนี่ยเขาก็เอาไปลงแต่อีกี้เขาแม่เปียบอกอีกี้เขาไม่แคร์
เออ อืม
เออ
อืมไม่แคร์เออ
นะครับอ่ะ ก็นั่นแหละที่เอาไปเปิดกันอะไรแบบนี้นะครับจนคราวนี้มีคนแจ้งมาทางทีมข่าวบันเทิงช่องแปดของเรา
ทีนี้ ว่า
แจ้งมาบอกว่าเนี่ย คนที่เป็นมือที่สามเนี่ยเขากำลังรวบรวมหลักฐานนะ
อืม
แล้วเขาเนี่ยจะฟ้องนะคนที่แบบเปิดเผยข้อมูลของเขา
อ่า
นะฮะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจไหม จะฟ้องรวบรวมอยู่จะฟ้องคนที่เปิดเผยข้อมูลเปิดเผยหน้าตาอะไรต่างๆเนี่ยมันคือจุดที่แม่หนิงเนี่ยเขาไปออกรายการที่คุณบ๊อบพูด
อืม ใช่นี่แหละแม่หนิงก็ไปออกรายการแหละแม่หนิงเขาก็พูดนี่แหละว่าเนี่ยการที่สื่อหลายสื่อเอาไปลงเนี่ยน้องเขายังเป็นเด็กและเยาวชนเนี่ย
อืม อืม อืม
ทำไม ไม่รูปน้องเนี่ย ไปก็เบลอร์น้องน้องหน่อยก็ได้มั้งแต่ทำไมคู่กรณีอ่ะบางบางสื่อก็เบลอนะแต่รูปน้องที่ถ่ายคู่กับพี่จินที่เป็นหลานเนี่ยทำไมไม่เบลอ
เออ เออ
เออแม่หนิงก็พูดอย่างนี้เออสื่อค่วรจะเบลอหน้าเด็กนะในขณะที่บุคคลที่สามน่ะสื่อยังเบลอหน้าเลยเห็นไหมแม่พูดคำนี้ไง
ใช อืม อ่า อันนี้คือเรื่องของหลาน
ใช่เรื่องของหลานอืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็คุณแม่หนิงเนี่ยก็ยังพูดอีกถึงเรื่องนี้นะฮะซึ่งคนก็กลัวว่าคุณหนิงเนี่ยจะโดนฟ้องหรือเปล่าเพราะว่าคุณหนิงเขาเอาเพจข่าวมาแชร์แล้วก็มาเปิดหน้ามือที่สามแบบ
เรื่อง แม่
ชัดๆเลยอ่ะ
แม่หนิงบอกไม่กลัว
แม่หนิงบอกไม่กลัว
ไม่กลัวอืม
นะฮะเรื่องของการหมิ่นประมาทเอารูปคู่กรณีมาลงอะไรเงี้ยคุณหนิงบอกไม่กลัวเพราะว่าสิ่งที่คุณหนิงทำเนี่ยคือการเป็นการปกป้องหลานตัวเอง
อ่า
นะคนจะได้ไม่เข้าใจผิดว่าอ่ะผู้หญิงชุดดำนั้นคือมือที่สามแต่จริงๆไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
อืม อืม
เออจะได้ไม่ต้องไปโยงไปหาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องบอกว่าเวลาคุณจินถ่ายรูปกับใครเนี่ยนะฮะจะได้แบบไม่ต้องมีการผิดคนอีกแม่หนิงบอกอย่างนี้
ใช่จริง แล้วที่สำคัญแม่หนิงบอกรูปจริงๆรูปที่ถ่ายน่ะรูปถ่ายกับน้องอ่ะ
อืม อืม
ที่ถ่ายกับน้องมันแค่รูปเดียวเองนะแม่บอกพูดมีรูปน้อยมาก
แต่คนเอาไปลง
ไม่ลงได้อ่ะ
เออ
ก็จะเกิดความเข้าใจผิดไง
นะฮะ
ซึ่งจริงๆอะซึ่งแม่หนิงมาลงภาพเนี่ยแม่หนิงก็บอกแล้วว่าจริงๆอะโทรไปหาพี่จินแล้วนะ
แต่พี่จินเป็นไง
ไม่รับสายจนถึงวันเนี้ยเห็นบอกว่าไม่รับสายแบบยังไม่ได้คุยกับแม่หนิงเป็นอาทิตย์เลย
อืมนะ
นี่ไงเออ
คือก่อนที่คุณหนิงเนี่ยจะไปลงภาพ
ใช่ก็ได้โทร
ได้มีการโทรไปแล้วนะฮะโทรไปหาคุณจินแล้วก่อนที่จะมาเปิดเผยข้อมูลอะไรอย่างนี้อย่างที่บอกว่าคุณจินก็ไม่รับสาย
ติดต่อไม่ได้เป็นอาทิตย์ว่าอย่างนั้น
เออนะครับคุณหนิงก็เลยไม่หลอกก็เลยโพสต์ไปเลยใช่ไหมฮะส่วนเรื่องมือที่สามนี้นะฮะที่จะฟ้องชาวเน็ตหรือว่าเพจข่าวที่เปิดหน้าเปิดข้อมูลหรือว่าฟ้องคนที่เข้าข้างคุณหนิงเนี่ยคุณหนิงเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าเรื่องนี้อันนี้เนี่ยอันนี้คือสาเหตุที่คุณหนิงเนี่ยยกมือไหว้
อืม อืม อ่านี่แหละนี่เลย
นะฮะตรงนี้นะฮะคุณหนิงเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณหนิงกับบุคคลที่สามนะ
แค่สองคน
อ่าถ้าคุณจะทำอะไรเนี่ยให้มาฟ้องที่หนิงเนี่ยคนเดียวอย่าไปจัดการคนอื่นนะให้เรื่องราวมันต้องบานปลายอย่าดึงคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะสำหรับทุกคนที่มีเมตตาและรักหนิงเนี่ยทั้งคนที่รู้จักไม่รู้จักเนี่ยถ้าใครถูกฟ้องนะฮะคุณหนิงจะปกป้องเขาเอง
ไม่รวมถึงสื่อไม่
คุณขอปรบมือให้แม่หนิงได้ไหม
รวมถึงรวมถึงคนอื่นๆหมายถึงรวมถึงสื่อรวมถึงอะไรที่มือที่สามจะเข้าไปฟ้องเลยนะแม่หนิงจะจัดช่วยไปเข้าไปจัดการเลยนะ
อืม
แม่หนิงถือว่าแบบแม่หนิงแบบเขาเรียกแมนมากอะใช้ว่าแมนมากคือคือพ่อแม่หนิงพยายามจะบอกว่าเรื่องเรื่องมันเป็นเรื่องของเธอกับฉันทำไมเธอไม่มาเคลียร์กับฉันสองคน
อืม อืม
แล้วแล้วที่สำคัญแม่หนิงก็พูดกับพี่ย่าด้วยที่เป็นคนสัมภาษณ์ใช่ไหม
อืม
พี่ย่าบอกว่าเนี่ย
พี่ธัญญา
พี่ธัญญาบอกว่าเนี่ยเขาโทรหาพี่ย่าได้อะ
อืม อืม
เขาโทรไปหาพี่ย่าว่าจะคุยกับหนิงอะ
อืมแต่ทำไม
ก็มา มาคุยกับหนิงไม่ได้อะ
อืม
แล้วถึงไปศาลสองครั้งแล้วอ่ะแล้วก็ไม่มา
ก็ไม่มา เออ
ทำไมทำทำได้แล้วทำไมถึงก็เข้ามาเคลียร์สิไม่เห็นจะจะแปลกเลยเออเออก็ถูกของแม่หนิงนะงั้นมาเคลียร์กับแม่สองคนเออ
อื ม เออ ประมาณว่าอย่าไปดึงคนอื่นมาเอี่ยว
อืม
นะพวกตามเพจต่างๆเนี่ยอีกี้ขยี้ข่าวหรือใครก็แล้วแต่ที่เปิดหน้าเนี่ยนะ
เออ
นะฮะนี่อีกี้มาพิมพ์เลยแม่เราดีเกินโคตรแมน
ก็แมนเรารู้สึกแม่แมนมากจริงจริงแม่แมนมากเออ
เออก็จริงก็จริง ก็คือเธอมีเรื่องกับฉันก็มาเคลียร์กับฉัน
อืม
ไม่ต้องไปลากคนอื่นเขามาเกี่ยวข้องจบที่ฉันไปเลย
และมีประโยคนึงแม่หนิงพูดกับพี่จินว่า
อืม
ถ้ารักกันประโยคนี้สำคัญมากเลย
อืม อ่า
อยากอยู่ด้วยกันคุณช่วยเขาเท่าไหร่หนิงฟ้องร้องค่าเสียหายคุณก็ช่วยออกสักครึ่งก็ดีหนิงจะยอมจบเรื่องง่ายๆนี่อันเนี้ยเราว่าประโยคนี้เด็ด
นี่
ถ้ารักกันจริงใช่ไหมคุณเพราะคุณตัดสินใจไปอยู่ด้วยกันแล้วนี่
อืม เออ อืม
ไม่เห็นยากเลยถ้าหนิงฟ้องเขาเท่าไหร่อ่ะคุณก็ช่วยเขาดิจะได้จบ
ก็ช่วย จะได้จบ
นี่พูดง่ายๆแมนแมนอีกแมนอีกเหมือนกัน
อ่าแต่เราเบอร์หน้านะฮะ
ไม่เกี่ยวกับเรา
เราเบอร์หน้านะครับเรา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 ไม่เคยเปิดเผยนะฮะเราไม่เคยเปิดเผยหน้านะครับ
เออ เออ ซึ่งเราว่าเรื่องนี้ทุกคนให้กำลังใจพี่หนิงเยอะมาก
ใช่
เราอยากกอดพี่หนิงจริงๆตั้งแต่เราเราทำข่าวมาเนี่ยพี่เปียอ่านเองหรืออะไรรู้สึกว่าแม่หนิงแข็งแกร่งมาก
คือคนเราอ่ะต้องแข็งแกร่งแข็งแรงขนาดไหนอ่ะที่เจอเหตุการณ์แบบนี้อ่ะนะอันนี้เจอเหตุการณ์แบบเอ่อสามีของเรานะฮะไปมีคนอื่น
ขนาดไหนไหน ใช่
นะมีคนอื่น
เราต้องมานั่งตอบ
เออ
ให้คนอื่นได้เห็นอีก
ใช่
เรื่องหลังบ้านก็ต้องเคลียร์เรื่องหน้าบ้านก็ต้องเคลียร์คือเรารู้สึกอย่างนี้ฮะ
แล้วเรื่องข้อตกลงต่างๆนานาเรื่องการหย่าอะไรต่างๆมันก็ยังไม่เป็นตามที่เราต้องการ
เออ แล้วที่สำคัญแม่หนิงอ่ะน่ารักกับสื่อทุกทุกสื่ออันนี้ขอบคุณแม่หนิงจริงๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนหรือเราเองโทรไปหรือเราขอข้อมูลแม่หนิงแม่หนิงไม่เคยปฏิเสธเลยแม่หนิงตอบทุกคนทีนี้เราเข้าใจแม่หนิงนะบางทีแบบสื่อก็เข้าไปพยายามจะเข้าไปถามแม่แม่ก็ตอบในรายการนั้นแหละอ่ะแม่ก็เหมือนพยายามจะบอกจะเคลียร์ทุกอย่างอ่ะเพราะไม่งั้นทุกคนก็จะโทรโทรโทรตามแล้วแม่ก็เป็นคนรับตลอดไง
อืม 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 เมื่อเช้าอ่ะ คุณมาตูมอ่ะ
เออ
รายการของเขาอะนะตอนช่วงเช้าอ่ะ
เออ
อยู่ดีๆเขาโทรไปหาคุณหนิง
หรอ
คุณหนิงเสียงแบบยังไม่ตื่นนอนอ่ะคือแบบโอ้โหตอนเช้า
ตอนเช้าเหรอ อ๋อเห็นไหม
โทรไปคุณหนิงรับแบบฮัลโหลอะไรเงี้ยเสียงแบบยังไม่ตื่นอ่ะก็รับสาย
ก็ตอบก็คุยอ๋อ
ก็ตอบ ถามอะไรก็ตอบ
เห็นไหมแม่หนิงน่ารักจริงๆในสำหรับความรู้สึกเรานะเพราะเราเคยทำเราก็ถือว่าเราเป็นนักข่าวคนหนึ่งเนาะ
อืม
เราโทรหาเราไลน์หาแม่ตอบตลอดตอบหมดเลยอ่ะ
เออ นะฮะอ่าหลายคนก็นะเอาใจช่วย
กอดกอดเฮ้ยแล้วที่สำคัญนี้ถ้าพูดถึงเรื่องน้องนิลินเนาะ
สำหรับแม่หนิง ครับ
ว่าเราแม่ก็พูดถึงน้องนิลินเหมือนกันนะว่าเขาให้กำลังใจยังไงบ้างเออตอนเนี้ยเห็นบอกว่าผลการเรียนน้องนิลินดีขึ้น
อืมอืม อืม
สาเหตุที่ดีขึ้นน่ะจริงๆแล้วอ่ะน้องก็เรียนเก่งแหละน้องก็ตั้งใจขึ้นน้องบอกว่าไม่อยากให้เป็นภาระคุณแม่อยากแบบ
โอ
อ้ยากทำอะไรที่หนูทำได้ก็ไม่ได้ก็เรียกอะไรไม่ไม่ให้แม่ไปทำของแม่ไม่กวนเออ
อื มโหน่ารักจังเลย
หนูนี่เนี่ยเวลาเวลาหนูดื้อก็จะขอโทษนะคะหนูจะปรับตัวให้ดีขึ้นเวลาดีๆแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้แม่อันนี้แม่หนิงเป็นคนพูดถึงน้องนิลิน
อืม โอ้โห
อื มอย่างน้อยก็มีลูกแบบ
น่ารักเนาะ อืมนะครับอ่ะเรื่องนี้อยากให้เคลียร์กันได้ลงตัวแล้วกัน
อืม ครับ
นะฮะสำหรับเรื่องของการหย่าอะไรก็แล้วแต่ข้อตกลงอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้แบบว่าเป็นธรรมนะฮะเนาะสำหรับแม่หนิงด้วยก็แล้วกันอืม
เนาะ ก็คู่กรณีก็เหลืออีกขึ้นศาลอีกครั้งหนึ่งที่สี่ สี่ตุลา
ต้องต้องมานะครั้งเนี้ย
ก็ต้องถ้าไม่มาก็อาจจะแพ้คดีอย่างที่ทนายบอกทนายแม่หนิงตอบเนาะ
อ่า ใช่ก็คือนัดสองครั้งแรกไม่มาแล้วครั้งที่สามต้องมานะ
ครับ ไม่มา
ต้องมานะถ้าเกิดเห็นแก่ เอ่อแม่หนิงบ้างเนาะอยากให้เห็นแก่แม่หนิงบ้างดูจากเคสอื่นไงที่เราเล่าเมื่อวานกับคุณเปีย
นั่นแหละมัน
เขายอมที่จะต้องจ่ายยอมที่ต้องอะไรให้แบบ
ก็ก็มาเคลียร์มาเคลียร์
เออเพื่อเป็นความรับผิดชอบ
อืม อืมนี่ไงแม่หนิงก็บอกแล้วไงพี่พี่ถ้ารักกันจริงอ่ะพี่จินก็ช่วยเขาออกครึ่งนึงดิก็จบ
ใช่ไหมฮะ อืม
<laughs> อันนี้พี่พี่หนิงพูด
ก็ถ้ามีก็ช่วย
ช่วยช่วยเออ
ส่วนมีไหมนั้น
นะ ไม่รู้